เป็นจุ่มเลยจ้ะอยู่นี่ โอ้ย งามแฮงจ้ะพี่น้องเบิ่งเนี่ย
ต้นนี้กำลังงามเนาะ
จ้ะ บ่ทันเฒ่าเด้อนี่จ้ะ กำลังงาม มีแต่ดอกจูมเนาะ พอดีจ้ะ ส่ำนี้
บานงามเนาะ
จ้ะ สองดอกจ้ะ โฮมนี่
เห็ดกอก็เริ่มห่างแล้วเนาะ เพราะมันออกก่อนเห็ดหน้าแหล่ครับ
สวัสดีจ้า มาพ้อกันคือเก่าจ้ะพี่น้อง กับพาเข้าป่าเลาะหาเก็บเห็ดคือเก่าจ้า ไปลุ้นไปชมนำกันจ้า ว่าสิได้สิหมานสิได้เก็บเห็ดหยังกันแน่จ้า ไปกันเลยจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกท่านครับ มาติดตามรับชมครับ บ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศครับ เช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดสาวกอยคือเก่าครับ มาพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ครับ วันที่ 15 เดือนมิถุนา ปี 68 ครับ มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าหาเลาะเก็บเห็ดคือเก่าครับ หมายมื้อนี้ก็ป่าบ้านหนองเม็กครับ ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลครับ มื้อนี้ก็เข้าป่ามาฮอดป่าก็ 7 โมงน้อยๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้แดดออกแต่เช้าครับ บรรยากาศดีครับ ฝนหยุดตก ไปลุ้นนำกันครับ มื้อนี้ว่าสิได้สิหมานสิได้เก็บเห็ดหยังครับ เห็ดช่วงนี้ก็เริ่มห่างเริ่มถอยแล้วครับ เห็ดหน้าแหล่หลังแหล่ก็ออกมาหลายมื้อครับ 3-4 มื้อแล้ว ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับ มื้อนี้ว่าสิได้มีเห็ดหยังเกิดมาใหม่แหน่ครับ
ดอกแรกแหกหมานจ้ะ หน้าแหล่หลังแหล่เนาะ พี่ อีกสองจูมจ้ะ
จุ่มหนึ่งครับ
พี้ดอกหนึ่งมาแล้ว อีกสอง นี่
ห่างก็หวานอยู่เนาะ
จ้ะ มื้อนี้เป็นเห็ดเหลี่ยมแล้วเนาะมื้อนี้ หม่องละดอกสองดอกจ้ะ อุ้ยเนาะ รุ่นนี้เด้จ้ะพี่น้องนี่ กำลังงามๆ ช่วงเพิ่นออกแท้ๆ เนาะ ช่วงปลายปีจ้ะ โอ้ย เกิดหลายเลยนี่ จ้ะ จูมเพิ่น
นี่ดอกหนึ่งสักก่อน
โอ้ งามแฮงจ้ะ เป็นจุ่มเลยจ้ะอยู่นี่ โอ้ย งามแฮงจ้ะพี่น้องเบิ่งเนี่ย ดอกกำลังพอดีเนาะ นี่จ้ะ ดอกนี้บ่ได้ โอ้ย ขายาวเนาะ จุ่มหนึ่งจ้ะ สองดอกจ้ะ โอ้ย ดอกงามเนาะ แต่ว่าก็ห่างจ้ะพี่น้อง แต่จุ่มแนวนี้เบิ่งเด้เนาะ งามแฮงจ้ะ
แดงหนาครับ
ห่างคักเนาะเห็ดมื้อนี้
เห็ดเผิ้งเห็ดหยังก็บ่ทันเกิดใหม่เนาะ
จ้ะ
เอาดินครับ ห่างแฮงเนาะ
จ้ะ เพิ่นก็เกิดบ่หลายนำแน่เนาะ
ดอกหนึ่งก็หาซ้ำสิเห็นเนาะ
จ้ะ โอ้ย งามแฮง
ขาใหญ่ดีเนาะ
จ้ะ อยู่เทิงพุ้นบ่าวนัดดอกหนึ่ง เทิงโพนพุ้น เห็นบ่ จุ่มๆ แดงหนาจ้ะ แบบงาม พุ้นนะ เป็นจั่งใด มีสี่ดอก ตูนๆ นี่มีดอกหนึ่ง
ทางหน้ามัน ดอกเหลือเพิ่นครับ ตัวนี้กำลังงามเนาะ
จ้ะ บ่ทันเฒ่าเด้อนี่จ้ะ กำลังงาม โอ้ย เป็นแถวเลยจ้ะพี่น้อง งามแฮง มีแต่ดอกจูมเนาะ พอดีจ้ะส่ำนี้
กอแดงครับ บานงามเนาะ
จ้ะ
หนึ่งครับ
สองดอกจ้ะ โฮมนี่
เห็ดกอก็เริ่มห่างแล้วเนาะ เพราะมันออกก่อนเห็ดหน้าแหล่ครับ
กำลังงาม
กอแดงครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็แดดแต่เช้าครับพี่น้อง ฝนหยุดตกครับ แต่ว่าเห็ดก็เริ่มถอยครับ ออกแน่แต่เห็ดหลังแหล่ หลังแหล่ก็ออกมา 3-4 มื้อแล้วครับ มื้อนี้ก็เริ่มห่าง เห็ดอย่างอื่นก็บ่ทันเห็นครับ เพราะว่าช่วงหว่างหั้นฝนตกติดต่อกัน 3-4 มื้อครับ บ่มีแดดเลยครับ นี่แดดกำลังมีเมื่อวานกับมื้อนี้ครับ ฝนกำลังหยุด มื้อนี้ก็ห่างแฮงครับ ซ้ำสิเห็นแต่ละดอกเห็ดก็เอาจนย่างจนเมื่อยครับ มีแหน่แต่เห็ดหลังแหล่ครับ เห็ดอย่างอื่นก็บ่ค่อยได้ปานใดครับ มื้อนี้ได้เห็ดกอสามสี่ดอก หลักๆก็เป็นเห็ดหน้าแหล่ครับ
งามแฮง
เอาละครับ พ่อแม่พี่น้อง ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วครับ มาสรุปยอดได้ยอดหมานครับ สาวก้อยครับมื้อนี้
จ้า มาเบิ่งผลงานกันเลยจ้าพี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้ะ ผลงานที่เฮาได้มื้อนี้กะถือว่ายังได้ยังหมานอยู่เนาะ เพราะว่าเห็ดเพิ่นก็ห่างๆแฮงจ้ะพี่น้อง ก็ได้เกือบเต็มตาอยู่จ้ะ หลักๆเลยก็สิเป็นเห็ดหน้าแหล่จ้ะพี่น้อง เห็ดกอแดงเฮาก็พ้ออยู่สามดอกเนาะ แล้วก็สิเป็นเห็ดแดงนา แดงน้อยจ้ะ อย่างละดอกสองดอก ส่วนหลายก็เป็นเห็ดหน้าแหล่นี่ล่ะจ้ะ ดอกก็มีแต่ดอกงามๆเนาะ หักห่างๆจ้ะ มื้อนี้ก็ห่างแฮงเติบว่าจ้ะพี่น้อง ต้องรอเบิ่งเนาะว่าเห็ดชนิดใดเพิ่นสิเกิดขึ้นใหม่จ้ะ เพราะว่าฝนก็หยุดตกไปแล้วจ้ะพี่น้อง ก็มีแดดมีหยังแล้วจ้ะ รอเบิ่งจักมื้อสองมื้อพุ้นล่ะจ้ะ ผลงานมื้อนี้ก็พอได้แกงอยู่จ้ะ เอาละจ้า พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยจ้า สำหรับคลิปนี้ก็เดินทางกลับบ้านก่อนจ้า ค่อยพ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ สำหรับการเข้าป่าหาเห็ดมื้อนี้ก็ถือว่ายังหมานอยู่ครับพี่น้อง หากสิหมานบ่หลายครับมื้อนี้ เพราะว่าเห็ดเพิ่นก็เริ่มห่างเริ่มถอยแล้วครับ เห็ดหน้าแหล่หลังแหล่นี่ก็ออกมาได้ 3-4 มื้อแล้วครับ เพิ่นก็เริ่มห่างครับ เพราะเห็ดชนิดอื่นก็บ่ปานใดครับพี่น้อง ก็ยังทันเกิดปานใดครับ หลักๆก็สิเป็นเห็ดหน้าแหล่ครับ แต่ว่าก็ห่างนะครับ มื้อนี้ก็ได้เกือบเต็มตาหนึ่งครับมื้อนี้ ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง เอาละครับ สำหรับคลิปมื้อนี้บ่าวนัดก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้บ่าวนัดก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ทุกแชร์นำครับ คลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้นำครับ ก็ไว้ถ้าลุ้นนำกันคลิปใหม่ๆครับพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้ก็สิเป็นคลิปบ่ยาวปานใดครับพี่น้อง ลงเบิ่งก็สิอยู่ประมาณ 10 นาทีครับ 10 กว่านาที เป็นคลิปสั้นๆครับนี่ มื้อนี้เพราะว่าได้เห็ดก็บ่หลายแฮงปานใดครับ บ่เต็มตาแฮงเนาะ
จ้ะ
เกือบเต็มครับ เลยเคิ่งมาอยู่ครับ เอาละครับ ก็ไว้ถ้าลุ้นนำกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้ สวัสดีครับ